หนทางการไปเช่าพระวันนี้นะครับนี่อุปสรรคฝนตกมากรถติดสุดๆ
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
โอ้โหแสดงว่าปู่ชอบสมเด็จเนาะสมเด็จเต็มเลยอ่ะ อันนี้เขามีบ่งมีบัตรอะไรบ้างไหมพี่หรือว่ามีแต่พระเปล่าๆบางบ้านจะมีบัตรคุณพ่อซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้เขาชอบเลี่ยมทองจริงเนาะ
เอาที่ไม่เลี่ยมทองมาดูก็ได้ไหม
เออไม่เลี่ยมทองผมก็ดูนะครับส่วนมากพระหลักๆไม่แท้เลยนะพี่เนี่ยพวกเนี้ยอย่างเงี้ยถ้าแท้ประมาณสามหมื่นอย่างเงี้ยประมาณสามหมื่นอย่างเงี้ยประมาณหกหมื่น ถ้าแท้นะอย่างเงี้ยเป็นเป็นล้านเนี่ยอย่างเงี้ยพระไม่มีราคาเลยเนี่ยสองร้อยยังขายไม่ได้เลยอันนี้ไม่ใช่ทองพี่ เออแกพระอะไรแกก็เลี่ยมไปหมดเลยเนาะผมมาตรงเพราะเป็นทองเนี่ยแหละชอบมากเลยโอ้โหสร้อยทองเต็มเลยสองบาทป่ะครับน้ำหนักเหมือนสองบาทแต่ผมเอาตาช่างมาอยู่โอ้พระหลักๆไม่แท้เลย อันนี้แท้อันนี้ไม่แพง อ๋อนี่พระกุ อันนี้เนื้อดินอันนี้เขาเรียกพระลพบุรีครับ เนี่ยพระเนื้อดินลพบุรีแต่อย่างนี้ไม่แพง เมื่อก่อนแพง ถ้าถ้าสมมติสมบูรณ์สมบูรณ์ก็ประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่นแต่สภาพนี้ขายไม่ได้เพราะมันหักแหวนทองนี่เขาเรียกแหวนทองโบราณนี่ทับทิมอันนี้พระลพบุรีนี่พระแท้ครับโอ้โหโคตรหนักอันนี้เนี่ยสี่บาทสามบาทเนี่ย เอาเงี้ยเนี่ยถ้าแท้หมดเนี่ยเฉพาะพระเนี่ยเป็นล้านแล้วพวกพระหลักไม่แท้เลยครับมันเป็นพระสมเด็จกับหลวงพ่อเงินอย่างเงี้ยพ่อเดิมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแท้อันนี้ขายได้สองสามพันแท้อย่างเงี้ยแท้ขายได้หกพันห้าเจ็ดพันอันนี้แท้อันนี้พระพันกว่าบาทอย่างเงี้ยแท้ไม่มีราคาเนี่ยอย่างเงี้ยแท้แต่ถ้าสวยๆประมาณ เจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่น สภาพนี้ไม่กี่พันเลยอันนี้ก็พอเดิมแต่อันนี้มันโล้นแล้วไงพี่มันโล้นเลยถ้าสวยแพงของพี่มันถ้ามันสวยสักห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ยังแบบว่า สองสามหมื่น แต่อันนี้มันแทบจะอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็นหน้าหลวงพ่อนิดเดียวเองที่เหลือโล้นหมดแล้วพระผ่านการใช้ไม่แท้เลยสมเด็จสมเด็จเก๊มานานมากแล้วเพราะว่าสมัยก่อนก็แพงแล้วอะเนี่ยอย่างเงี้ยขายได้มันพันหนึ่งลิงขบไอ้เงี้ยอย่างเงี้ยแท้แต่ไม่มีราคาไอ้ปูแหวน อันนี้แท้แต่เป็นสมเด็จใหม่ส่วนมากไม่แท้ครับส่วนมากนะพวกทองพวกนี้ขายไหมคือจะเอาพระออกก็ได้ผมแกะให้ได้นะผมมาแล้วซื้อทองไหมสร้อยเส้ยผมก็ซื้อนะซื้อหมดเลยมาไม่รู้จะซื้ออะไรซื้อพระมันไม่หลอดพระมันขายได้ไม่กี่องค์ครับแต่มันไม่แพงเป็นพระหลักพันมันแพงทองทั้งนั้นเลยหรือจะเป็นแบบว่าถ้าอันไหนไม่เก็บผมจะซื้อพร้อมพระให้มันจะได้มากกว่าราคาทองนิดนึงเพราะมันอยู่ในกรอบมันก็ไปขายได้อยู่ที่พี่แต่ถ้าจะให้ผมแกะก็ได้ผมเอาอุปกรณ์มาหมด
ไม่จะขายเฉพาะพระที่เลี่ยมทองใช่ไหมเพราะขายพร้อมทองไปเลย
เอายังไงแล้วแต่คุณแม่สร้อยผมก็ซื้อนะมันจะมีอยู่แค่ไม่กี่องค์ครับมันจะมีอันนี้แต่ว่าพวกนี้มันเป็นพระหลักพันที่ผมชี้เนี่ยที่แท้นะที่เหลือมันไม่แท้คือจะแกะเอาสมเด็จไปก็ได้ <laughs> ผมเอาแต่กรอบก็ได้พวกกรอบพระผมก็ซื้อไหนๆมาแล้วเนาะหาค่ากำไรนิดๆหน่อยๆน้ำมันถ้ามันแท้มันได้ตังค์เลยครับสมเด็จเยอะมากเลยวัดระฆังล้วนเลยแล้ววัดระฆังมัน ถ้ามันใช่มันหลักล้านบวกหมดนะพี่เนี่ยพวกเนี้ยมันเป็นทองผมซื้อเหมือนบ้านที่ผมเพิ่งลงคลิปไปที่ว่าเก๊ทั้งหลังเห็นปะอันนั้นก็ขายทองมาก็หลายๆแสนบาทเป็นพระคือบางองค์เก๊เขาก็ไม่เก็บขายพร้อมพระอะไรเงี้ยครับหรือ
ถ้าอย่างนี้ขายพร้อมพระมันจะได้ราคา
อย่างนี้ก็หมื่นกว่าบาทถ้าขายพร้อมพระเพราะว่ามันได้ทองพระหลักพันอันนี้แท้แต่ว่าพวกนี้มันมันมันเก๊ไงอย่างเงี้ยแท้อะอย่างเงี้ยพร้อมทองก็หมื่นบวกลบพระที่มีค่าอันนี้หลักล้านหมดเลยครับ อันนี้ประมาณหกเจ็ดแสนอันนี้เจ็ดแปดหมื่นแต่มันเก๊มีแต่ราคาทองตอนนี้พระน้อยมากที่ที่มีราคาแทบไม่มีเลย
ก็คือปล่อยคือต้องปล่อยพร้อมทอง
หรือจะแกะทองก็ได้ผมอยากจะซื้อทองผมไปซื้อพระก็ได้ผมมีเอาตาช่างมาผมมีทุกอย่างพร้อมเพราะพระมันไม่แท้จะเก็บพระไว้ก็ได้ผมแกะเอาพระเก็บไว้ให้สมมตินะผมแกะทองออกมาทองขายได้ สองหมื่น ผมก็ซื้อ สองหมื่น แต่สมมติว่าขายพร้อมทองผมอาจจะซื้อ สองหมื่น หน่อยๆเพราะว่ามันอยู่ในกรอบผมก็ไปขายสนามได้ในแบบตังมาที่พี่ดูคลิปผมเอาตังมาเอาพี่สะดวกผมได้หมดเลยคือคุณคุณแม่อยากจะขายทั้งกรอบทั้งพระสร้อยทองผมก็ซื้อผมก็อยากซื้อทีเป็นล้านมาไกลเนาะซื้อเป็นล้านผมก็อยากซื้ออยากจะรับเงินก้อนไหมเพราะขายร้านทองกับขายผมก็ไม่ต่างรับเงินก้อนมาเลยทีเดียวตุ้มแล้วก็เอาเงินไปทำอย่างอื่นเนี่ยเนี่ยที่เป็นทองเนี่ยผมซื้อให้หมดเลยทั้งสร้อยทั้งอะไรผมซื้อให้หมดผมเอาตาช่างมา
อันนี้พระไม่มีราคา
ใช่ครับอันนี้พระไม่แพงครับอันนี้พระใหม่ไม่มีราคา
และทอง
สร้อยขายไหมขายก็ได้เงินเหมือนกันคุณแม่จะเก็บเอาเป็นเงินไหมหรือจะเก็บเป็นทองโอเคแหวนเก็บอ่ะแหวนเก็บเดี๋ยวผมคิดเป็นตัวเลขให้คุณแม่แล้วก็คุณแม่ตัดสินใจว่าจะขายไม่ขายเนาะง่ายๆเนาะไม่ไม่ต้องซีเรียสพวกนี้ขายหมดเลยป่ะอยากเก็บเส้นไหนบอกได้
ของปู่กับย่า
โอเคได้นะเดี๋ยวผมแกะพระออกให้ก่อนหรือจะเอาพระเก็บไว้เอาไหนห่วงไหมห่วงจะได้เอาออกไปเลยหรือจะขายแค่กรอบก็ได้ผมซื้อทองเพราะเงินครับอันนี้ถ้าแท้หกเจ็ดแสนเขาเรียกจอบใหญ่ไม่แท้ครับแต่จะเอาแต่กรอบก็ได้นะผมผมซื้อกรอบผมพูดตรงๆอันไหนขายก็ได้ไม่ขายก็ได้เอาคือพอเดิมไว้โอเคอันนี้ครับ เอาอะไรอีกไหมผมแกะให้อันนี้คือพระคงครับพระคงแต่ว่าไม่มีราคานะพระแท้แต่มันหักแล้วจะเอาออกก็ได้จะขายก็ได้หรือจะเก็บก็ได้ผมแกะให้
เอาเอาหลวงพ่อคงไว้
เอามาพระคงไว้มาผมแกะให้ผมเห็นทองเต็มหูกลับว่าต้องมีพระที่ดีแน่เลยพี่ก็จะว่าจากรูปที่พี่ถ่ายผมดูมันเป็นทองโบราณอ่ะผมเตรียมตังมาซื้อแบบเต็มที่เลยอ่ะสามบาทอันนี้ก็สามบาทเท่ากันเมื่อกี้คุณแม่บอกสองบาทแม่โกงผมไหมเนี่ยสามบาทแล้วบอกสองบาทโอ้นี้เบาหวงเลยอันนี้น่าจะบาทหนึ่ง
บาทเดียว
โอเคอันนี้ไม่ถึงบาทเลยครับค่อยเก็บใช่ไหมครับโอเคอ่ะพระเอาไหมห้องเงินครับเอาไหม
เอาหลวงพ่อ
เอาเอาเอาไปเลยครับอันนี้หมดแล้วเนาะสร้อยทองเนาะหนึ่งร้อยสองกรัมโอเคพวกนี้ไม่มีอะไรเลยครับพระเก๊เกือบทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยถ้าพระแท้อย่างเงี้ยประมาณแสนกว่าบาท เนี่ยแท้แต่ทองเก๊ดูง่ายเลยอันนี้ก็ไม่ใช่ทองนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ทองสององค์อันนี้ผมขอพูดหน่อยได้ไหมพี่
ได้ได้ครับ
เขาไม่มีเงินเขาเกิน
ไม่ใช่ทอง ก็ว่าอยู่สีมันแปลกๆใช่ครับไม่ใช่ทองหมดแล้วใช่ไหมครับมีอย่างอื่นอะไรอีกไหมผมซื้อหมดเลยครับอะไรก็ได้มาเถอะ
อันนี้ไม่ใช่ทอง
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าแท้แสนกว่าบาทสามเท่าอันนี้นางพญาสุพรรณเก๊หมดเลยตอนนี้ราคาตรงนี้ได้อยู่ประมาณสามแสนหกนะครับก็แม่ดึงออกไปก็เยอะแล้วทั้งสร้อยทั้งอะไรไอ้ที่เอาออกไปหนักตึ้งทั้งนั้นเลยที่คุณแม่เอาออกไปอะหนักหนักทั้งนั้นเลยเก็บไปห้อยก็ได้ไม่ได้ซีเรียสครับอันนี้ผมไม่ได้ตีราคาตรงนี้ให้เลยนะเพราะว่าเก๊ทั้งหมดเลยครับมันไม่มีใช่ทองสามองค์นะครับอันนี้ผมไม่ได้ตีราคาให้เพราะมันไม่ใช่ทองมีที่เด็ดที่เด็ดอะไรเนี่ย อ๋อสี่บาท
สี่บาท
วันนี้เขาสั่งทำเองเหรออย่างอย่างเงี้ยใส่แล้วมันมีโอกาสขาดเพราะว่ามัน
มันโป่ง
ใช่มันโป่งมันทำแบบโป่งแล้วก็คือเนี่ยปะมันเป็นมันเป็นแบบเข้าไปสอดปุ๊บแล้วดึงเกี่ยวได้เลยหรือไปโดนอะไรนิดๆหน่อยเนี่ยขาดเลยนะครับเวลาซื้อกับเวลาขายมันคนละแบบนะทองรูปพรรณอะเวลาซื้อแม่งล่อเต็มแง่งเลยแล้วบวกค่ากำเนิดอีกซื้อไปก็คงไม่มีคนใส่มันยาวเกินต้องไปพันสองม้วนผมก็ขายกันตรงกับโรงหลอมเหมือนกันแล้วก็ห้าแสนสี่ถ้วนง่ายๆครับเอา <laughs> ทำใจลำบาก <laughs> ขอบคุณมากครับห้าแสนสี่ บาทถ้วน นี่ นี่ถ้าพวกนี้แท้เนี่ยบวมเป่งเลยเนี่ยประมาณนี้นะครับ